โอเคครับก่อนอื่นนะพี่แนะนำให้น้องเลือกตัวละคร damage หลักตัวแบกหนึ่งตัวในดีครับเลือกอะไรดีฮะเลือกมาหนึ่งตัว
ก็มีอยู่ตัวเดียวพี่เคอชิง
ตัวอะไรอ่าเคอร์ฉิง damage หลักอ่าโอเค ทีนี้จัดทีมก่อนครับเคอร์ฉิงคือ the แบกตอนนี้ อ่าเคอร์ฉิง the แบกนะอ่าต่อไปตัว heal ครับตัวไหนดีฮะ
ก็มีตัวเดียวพี่บาบาร่า
โอเคมีเบเน็ตด้วยนะไม่ปั้นเหรอ
<coughs> เออไม่ค่อยได้ยังไม่ได้ปั้นเลยพี่
อ่าโอเคงั้น
ปั้นนิดหน่อย
ต่อไปก็อ่าตัวน้ำแข็งเดอะไฟตัวนี้ถูกไหม
ใช่เล่นคอมโบไงพี่
อ่าแต่ทีนี้ปัญหาที่พบเจอคืออะไร
เออ ปัญหาที่พบเจอคือแบบว่า ประมาณว่าแบบ สู้มอนไม่ค่อยได้พี่เพราะว่าแบบเราปั้นอยู่ตัวเดียวอะคือเราก็แบบ มีของไม่พออย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนาะ
อ่า อ่าโอเค อะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมถึงสู้มันไม่ได้นะครับ สักครู่นะแป๊บหนึ่ง ทำไมถึงสู้มอนไม่ได้นะฮะ
ไปบีบไฟแป๊บ
เดี๋ยวเคลียร์กับแมวแป๊บหนึ่ง อะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูของก่อนนะอะเรามาดูเริ่มต้นที่ตัวแบกก่อนคือเคอร์ฉิง เคอร์ฉิงเนี่ยโจมตีอยู่ที่พันห้านะฮะแล้วก็อัตราคีความแรงคีค่อนข้างน้อยอาจจะต้องเพิ่มอัตราคีความแรงคีเพิ่มเนาะ ใส่ดาบเป็นดาบไกลภาพเนาะงั้นเราเปลี่ยนดาบใหม่สิมีดาบอะไรที่สามารถใส่ให้เคอร์ฉิงได้บ้าง อืมถ้าเป็นพี่พี่จะไปทำดาบคราฟของอินาซึมะนะก็คืออ่าอาเมโนมะนะครับอืม ก่อนอื่นเลยผมจะทำดาบของอาเมโนมะก่อนอย่างแรกแต่ตอนนี้ก็ไม่มีดาบใส่ใช่ไหมก็ใส่เป็นดาบอันนี้ไปก่อน อืม
อือฮึ
ส่วน artifact เนี่ยนาฬิกาโจมตีถ้วยโจมตีหัวพลังชีวิตถ้างั้นแก้หัวใหม่ เราต้องการอัตราคีความแรงคีใช่ไหม
ครับ
อืมถ้างั้นเราก็ต้องเพิ่มอัตราคีความแรงคีเพิ่มขึ้น ไหนสิแก้อะไรได้บ้าง อ่าอันนี้มีความแรงคีพลังชีวิตความแรงคี เอ๊ะแก้อะไรได้บ้างเนี่ย อืมเท่าที่ดูแล้วก็มีแต่อันนี้ที่เป็นความแรงคี ถ้างั้นใส่อันนี้ดีกว่า เพราะมีความแรงคีโจมตีไงแต่ถ้าเกิดใส่อันนี้ปุ๊บมันไม่มีโจมตี เอ๊ะแล้วถ้วยล่ะถ้วยมีอะไรดีๆบ้าง มีโบนัสไฟฟ้าไหม เล่นเป็นโบไฟฟ้าดีกว่า สวัสดีครับน้องมะปรางนี่มีโบไฟฟ้าอยู่เห็นไหม เอองั้นใส่โบไฟฟ้าไปก่อน นาฬิกาล่ะใส่โจมตีอยู่ เอ๊ะมีอะไรสวยๆไหมเนี่ย เอ๊ะมี Berserker ไหมอยากได้ Berserker จังเลยพอขี้เหร่เราน้อยเราเลยอยากได้ Berserker ไง เออลองหา Berserker สิ เออนี่ Berserker อันนี้สวย ขนนกล่ะ อืม อันนี้มีความแรงคีนะ เอ๊ะแล้วที่เราใส่อยู่ล่ะ ออฟเป็นไง ออฟมีอัตราคีความแรงคีอยู่แล้วตีบวกขึ้นสิบหก อ่างั้นอันก่อนดีกว่า ดอกไม้ล่ะ ดอกไม้มีโจมตีอัตราคี งั้นอันใหม่ล่ะ อันนี้มีโจมตีอัตราคี นี่มีโจมตีฟื้นฟู อันนี้มีอัตราคีฟื้นฟู ถ้างั้นใส่เป็นโจมตีอัตราคีดีกว่า ของเอาของเซตลิงมาก่อน ทีนี้ artifact เราก็จะมีเป็นเซตสอง Berserker ละอะ ทีนี้เรามี Berserker สองอันละ มี Gladiator ไหม เอา Gladiator มาใส่สิ เป็นสอง Berserk สองกาอะไรเงี้ยเนาะ ใส่ไปก่อน ถ้วยกับหัวล่ะ ถ้วย โอ้ ถ้วยออฟ ออฟนี้สวยเนี่ย เอาจริงๆ อืม เอาไงดี ใส่เป็นไฟฟ้าหรือโจมตีไปก่อนดีนะ ใส่โจมตีก่อนแล้วกัน ออฟมันสวยดี อืม สรุป stat ก็ได้ประมาณนี้ได้พันสองห้าเก้าเนาะ crit rate ยี่สิบสี่ crit rate เริ่มเริ่มดูดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ที่เหลือก็เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนดาบใหม่ อาจจะไปเติมไอ้นี่ บี พี อาจจะเอาดาบ บี พี แต่ว่าอาจจะไม่ชอบใช่ไหม ถ้างั้นใส่เป็นดาบฟื้นฟูพลังงานไปก่อนก็ได้ ใส่เป็นฟื้นฟูพลังงานอะไรอย่างงี้ ก็ได้อยู่ หรือจะใส่ดาบ crit rate ก็ได้ ถ้าเกิดใส่ดาบ crit rate มันก็ต้องแบบห้ามเลือดห้ามเลือดลด อืม เอาไงดี ดาบนี่เอาไงดี ปัญหาของเรื่องดาบ เอาไงครับ ว่าไงเจ้าของไอดี ว่าไงดาบ เอาไง
คือว่าไงครับต้องแบบต้องเปลี่ยนเหรอครับ
ก็ยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีดาบ
ก็คงก็คงต้องเปลี่ยนนะครับ
ก็มีดาบให้เลือกตอนนี้ ก็มีดาบของดาบคราฟของอินาซึมะ ชื่ออาเมโนมะ แต่น้องก็น่าจะยังไม่ได้ทำ quest ใช่ปะล่ะ
น่าจะยังนะพี่
เออ นั่นแหละ มันต้องทำ quest ของอ่าเมืองอินาซึมะ ชื่อดาบก็คือดาบอาเมโนมะ ซึ่งการจะทำได้ก็ต้องเคลียร์พิธีชำระล้างของเกาะที่หนึ่งก่อน ถึงจะทำได้ หรืออีกทางหนึ่งก็คือเป็นเคลียร์ บี พี ทำ บี พี เวลสามสิบ แล้วเอาดาบ บี พี มาใช้ ซึ่งข้อดีของดาบ บี พี คือสามารถตีแล้วดูดเลือดได้ ออฟลองเป็นอัตราคิ ก็ค่อนข้างดี หรือจะกดกาชา ถ้ากดกาชาได้ดาบมาก็โอเคนะ เนี่ย ดาบเขียวเนี่ย ซึ่งดาบเขียวมีความสามารถที่ออฟลองที่มีความแรงคิถึง แปดสิบ เปอร์ อะไรเงี้ย ก็ความแรงคิเยอะมาก ก็สามารถกดได้ ก็แล้วแต่เลยว่าจะกดเปล่า แต่โดยส่วนตัวแล้วถ้าเกิดพี่จัดปาร์ตี้ปาร์ตี้นี้นะ พี่จัดปาร์ตี้ combo นะ พี่ก็จะเล่น combo แบบนี้ อ่ะ อันนี้คือ combo ที่พี่จะเล่นนะ อ่ะ ถามว่าเนี่ยตอนนี้ทำทำอันนี้เสร็จแล้วไงแล้วไงต่อ
ครับ
เครื่องฉิงตัวนี้พอใช้ได้ละ ที่เหลือก็ไปหาทำดาบเพิ่ม อาจจะไปหาดาบอเมโนมะมาใส่ไม่ก็ บี พี มาใส่ แล้วก็ตีบวกให้ขึ้นตัน ถูกไหม ต่อไปก็เป็นบาบาร่า
ถูกครับ
อ่ะ บาบาร่าตอนนี้เวลวันนี้ อ่ะ ปัญหาคือบาบาร่า heal เบา ใส่หนังสือเปลี่ยนตัวเพิ่ม damage แล้วก็ใส่ artifact ก็ใส่เป็น อ่า เป็น เอ็กซ์ ไอ ถูกต้องละ แต่ว่าเราแค่เปลี่ยน flag เฉยๆ บาบาร่าไม่ได้ heal แรงตามโจมตี บาบาร่าเน้นเป็นทีมที่ฟื้นฟูกับเลือดเป็นหลักใช่ไหม ใส่ฟื้นฟูกับเลือด
ใช่ครับ
อ่ะ แล้วก็ใส่ไป ฟื้นฟูพลังงานกับเลือดปุ๊บ ใส่ไปเลยฮะ ใส่ให้บาบาร่าก่อนพวกเคย่าเซียงหลิงไว้ที่หลัง ถ้วยก็ใส่เป็นเลือดกับฟื้นฟูฮะ เนี่ยแค่นี้เอง เลือดกับฟื้นฟูอ่ามีเลือดไหมของเคย่า อันนี้เลือดอันนี้ป้องกันอันนี้เลือดไหม งานอันนี้อันนี้ดีสุด ต่อไปสกอร่าล่ะมีไหมสกอร่า หาสกอร่าซิเอมเบมมีไหม เราเน้นฟื้นฟูพลังงานเพื่อให้อติมาไวนะสกอร่ามีไหมไม่มีสกอร่าเหรออ่าเนี่ยสกอร่ามีหกชิ้นเนี่ย เป็นเลือดอัตคินาฬิกาเป็นโจมตีถ้วยเมื่อกี้นี้เราใส่อะไรเป็นเอ็กไซใช่ป่ะเลือดฟื้นฟูอยู่แล้ว ขนนกล่ะ เออยอมใส่ขนนกแล้วกัน ดอกไม้ อ่ะเรียบร้อยละที่เหลือก็ตีบวก artifact ก็ตีตรงนาฬิกาก่อนชิ้นแรกตีให้ตัน อืม ส่วนหัวนี่เป็นโบนัสรักษาเหรอลองหาโบนัสรักษาสวยๆสิมีไหม เป็นโบรักษากับอ่าเลือดแล้วกัน อ่ามีไหมสวยๆ ใส่นี้ไปก่อน โอเคที่เหลือก็มาใส่พวกเซียงหลิงอ่ะเซียงหลิงนี่ทำของไงดีเซียงหลิงทำของช่วงต้นเกมไม่มีอะไรมากใส่หอกสายฟื้นฟูพลังงานคือฟาโวเนียส ใส่ฟาโวเนียสไปก่อน artifact นะฮะเหมือนเดิมเลยทำเหมือนเซียงหลิงเลยเมื่อกี้เมื่อกี้บาบาร่าทำของยังไงเซียงหลิงทำของอย่างนั้นนะฮะ ฟื้นฟูพลังงานครับ มีไหม ไม่มี ถ้างั้นอ่าเดี๋ยวเซียงหลิงใส่เป็นเลือดเนี่ยแหละอ่าแล้วก็เปลี่ยน เอาของบาบาร่ามาให้บาบาร่าใส่เป็นเลือดไปก่อนถึงจะฮิวช้าไปไหนก็เถอะ แล้วก็หาออฟรองที่มีฟื้นฟูพลังงานใส่ เป็น เอ็กซ์ ไอ สองชิ้นก่อน อืม ทำไงก็ได้ขอแค่มีฟื้นฟูพลังงานก็พอแล้วตอนเนี้ย อืม อ่าดิ เราต้องการฟื้นฟูพลังงานเนี่ยอืม อ่ะโอเคฟื้นฟูพลังงานเยอะๆอ่ะตอนเนี้ยเราก็มีฟื้นฟูพลังงานประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดละยังไม่พอต้องไปตีบวกอ่านาฬิกาเพิ่มก่อน ตีบวกนาฬิกาเพิ่มก็น่าจะขึ้นถึงถึงสักสองร้อยอ่ะเดี๋ยวผมลองตีบวกดู รับดูรหัสเหรอครับใช่ครับรับดูรหัสอันนี้คือไม่ได้ดูรหัสธรรมดานี่คือแก้รหัสให้เลยเนี่ยอันนี้คือนั่งแก้เลยนะ <laughs> อันนี้คือไม่ใช่แค่ดูนะนี่คือนั่งแก้แล้วครับอันนี้ นั่งแก้รหัสให้เลยครับ นั่งแก้ให้เลยว่าตอนนี้อะไรยังไงบ้างนะฮะ ขอเคลียร์แมวแป๊บนึง คือมันจะมีที่ที่ไม่ให้เข้าอยู่นะแต่มันก็อยากจะเข้านะ รันทุรังอยากจะเข้า
รถอ่ะ ไง อารมณ์เหมือนเด็กนั่นแหละ
เห็นเห็นแมวไหมฮะเห็นแมวไหม
แมว
อ่านี่คือแมวนะครับอืม
ไม่เห็นครับดูในดูในดิสอยู่
อ่าใครใครที่ดูในไลฟ์อ่า TikTok จะเห็นนะว่าเมื่อกี้ผมทำอะไรกับแมวนะ
ไม่ได้ดูแลอะไรแล้วยัง
เมื่อกี้แมวตัวดำอยู่ไหนอยากเข้าไปข้างในแล้วใช่ไหม ไหนอยู่ข้างในเปล่า อ่า ที่ที่ให้เข้าก็คือให้เข้าได้ที่ไหนเข้าไม่ได้ก็ต้องหวด นะครับ อ่า ตอนนี้ฟื้นฟูพลังงานของเซียงหลิงสองร้อยแล้ว ulti ก็น่าจะวนทันละต่อไปก็เคย่า เคย่าเนี่ยไม่ต้องใส่อันนี้ก็ได้ครับ เคย่าใส่เป็น Sacrificial ก็ได้ หรือหรือฟาวูนี้ก็ได้เพื่อให้ ulti มาไว ulti เพื่อนๆมาไวนะฮะ ส่วน Artifact เนี่ยใส่เป็นฟื้นฟูพลังงานนะครับ เหมือนเดิมฟื้นฟูพลังงานกับอะไรฮะอัตราคีครับ เพราะว่าฟาวูนี้เนี่ยคือเวลาตีติดคีปุ๊บมัน drop อนุธาตุถูกไหม อืม ถ้างั้นใส่ฟื้นฟูพลังงานไปปุ๊บ ถ้วยก็ Exile ครับ Exile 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 แต่ขอสกอร่าก่อนได้ไหม มีสกอร่าให้อีกเปล่าเนี่ย อ่ะโหอยากจะเปลี่ยนเอาสกอร่าจังเลย โอ้โห แม่งเอ้ย เอาวะกูต้องใส่วะกูต้องเพื่อใส่ปุ๊บแม่งคือนาฬิกาหายไม่ได้อะ
หมดหรือยัง
ต้อง Exile สี่ชิ้นละงั้นเนี่ย ไม่พอ Exile ไปเลยยาวๆสี่ชิ้นไป เมื่อกี้ไม่สนนะครับ ก็คือเข้าสู่พื้นที่ที่หายนะก็คือต้องโดนฮะ
ดุเกิน
แน่นอนอยู่แล้ว
อยู่ไหมล่ะ อยู่พอนี้
โหวันนี้ต้องเหวี่ยงเลยฟาดลงเอาเตียงแรงอะ
น่ากลัว น่ากลัว
แน่นอนผมน่ากลัวอยู่แล้วครับ ทีนี้เราก็ตีบวกดาบขึ้นไปฮะ เนี่ย อัพดาบขึ้นไปแล้วฮะ เนี่ย ตัวละครเคย่ากับเซียงหลิงไม่ต้องทำอะไรมากครับ ไปอัพดาบอาวุธเพิ่มขึ้น เพิ่มฟื้นฟูให้ไวมากที่สุดครับ อืม อ่ะเดี๋ยวไปแก้หัว เราต้องการหัวอัตาคิใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวผมไปลองเล่น combo ผมทำของเสร็จเดี๋ยวผม
ใช่ครับ
combo ให้คุณดู พี่ครับ ผมให้พี่เข้ารหัสไปดูว่าต้องแก้อะไรบ้างได้ไหมครับ ได้ครับ ได้ได้ ได้ครับ
ประมาณยี่
ได้ แต่ว่าก็ถ้าเกิดอยากให้ดู flag ให้ยังไงก็เข้าดิสมาก็ได้ครับ อยากให้ดู flag อยากให้ดูของนี่เข้าดิสมานั่งคุยรายละเอียดจะจะดีกว่าครับ เพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะเล่นแบบไหน combo อะไรไงบ้างอะไรเงี้ย ผมก็เลยแก้คุณไม่ถูกนะ ผมต้องดูของดูอะไรให้คุณเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ ถ้าคุณไม่เข้าดิสมาผมก็บอกอะไรได้ไม่ถูกนะ นี่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ
หนูไปเตรียมที่นอนนอนแป๊บ
ส่งรหัสทางไหนเข้าเข้าดิสมาฮะ อันนี้คือขอขอเข้าดิสเท่านั้นนะ ถ้าเกิดไม่เข้าดิสผมไม่ดูให้นะครับ ขออนุญาตนะฮะ ถ้าไม่เข้าดิสมาผมขอไม่ดูให้นะ เพราะว่า คือมันต้องคุยรายละเอียดด้วยครับ ตอนนี้ฟื้นฟูร้อยชิปร้อยแปดสิบใช่ไหมเราก็ตีบวกนาฬิกาขึ้นมาเห็นไหม นาฬิกาเอ้ยแม่งนาฬิกาเป็นโจมตีนี่หว่า โอ้แม่งไม่ได้ว่ะ แม่งเอ้ย ต้องใส่ Exile อ่ะ เอาหัวโกโล่เอานี่มา ใส่ Exile มา ขอบคุณสำหรับการกดติดตามครับ ผมขอแก้นาฬิกาเป็นฟื้นฟูพลังงานก่อนนะ สึกฟื้นฟูมันอืดๆเหนื่อยๆไหมวะ มีฟื้นฟูอีกปะ มีแค่นี้เหรอฟื้นฟูพลังงาน artifact เนี่ย เอาวะ มีแค่นี้ก็แค่นี้อะมา แค่นี้ก็แค่นี้ก็ดีกว่าไม่มีเลยอะ เออ สักนิดนึงอะอะสักนิดนิดนึงกูก็เอาอะ อ่ะฟื้นฟูร้อยเก้าสามแล้ว ulti มาทันละอ่ะมา combo combo นะ เวลาผมเล่น combo ผมก็จะ combo อย่างเงี้ยเดี๋ยวขออนุญาตไปหามอนตีก่อนนะ เอาตีตัวอะไรดี ตัวนี้แล้วกันเอาเริ่มต้นจากพวกนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ulti ฮะป้าบ ปึ๊บบาบาร่า skill ครับเซียงเซียงหลิง ulti ฮะมา ที่เหลือก็เปลี่ยนดาบของอ่าเคอร์ฉิงก็ใช้งานได้แล้วครับ
อาร์ติแฟก อ่า
ที่เหลือก็อยู่ที่ของของเคอร์ชิงแหละครับ ก็ต้องไปแก้ดาบใหม่นะ ไปหาดาบใหม่มาใส่ โอเคไหมครับ ไปหาดาบใหม่มาใส่ หลังจากนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึง เพราะว่าของเรายังไม่ตีบวกเลย ก็มานั่งทำของให้เคอร์ชิงก่อน ตีบวกให้ขึ้นเวลสิบหกไปเลย ถ้วย นาฬิกา หัว ขนนก นะฮะ ดอกไม้ ตีขึ้นสิบหกให้หมดเลยครับ อ่ะ มานั่งตีบวกขึ้นสิบหกครับ ขอบคุณสำหรับสำหรับดอกกุหลาบสิบดอกนะครับ ขอบคุณครับ อืม เนี่ย ตีบวกขึ้นสิบหกไปเลย ตีให้ตันไปเลยเนี่ย ตีให้เต็มไปเลย จัดหนักจัดเต็ม ตีไป ตีไป ทำยาวไป อ่า ทำยาวไปฮะ ปานไป นางตีไปเรื่อยๆฮะ อย่าไปเสียดาย artifact ครับ ของเขิงช่างมันฮะ ตอนนี้เราเตรียมของทุกอย่างเนี่ย เราต้องเอาของลงให้กับเคอร์ฉิงตัวเดียวเท่านั้นฮะ เพราะเคอร์ฉิงคือตัวแบกพาฟาร์มถูกไหม เออ เนี่ย artifact ตีให้ตัน
ถูกครับ
ตีให้สุดไปเลยครับ ตีขึ้นสิบหกได้ เอาขึ้นสิบหกไปเลย อย่าไปเสียดายของ เดี๋ยวหาใหม่ อ่ะ ไปตีไป ยัดไป ยัดได้ยัด มีของจัดให้หมด อย่าให้เหลือ เสียดายทำไม ตีสุดไปครับ โอเค ตอนนี้ก็สุดแล้วครับ ตอนนี้เคอร์ฉิงโจมตีพันห้าละ damage ขึ้นขึ้นถึงพันห้าละ แต่ปัญหาก็อยู่ที่ดาบนี่แหละฮะ ดาบ แล้วก็พรสวรรค์นะ อาจต้องดันเคอร์ฉิงเพิ่มขึ้น แต่โดยส่วนตัวแล้วถ้าเกิดผมเล่น ผมจะเล่น combo นี้ครับ ผมจะเอาเซียงหลิงออก ผมเอาเรเดนเข้ามา แล้วก็ผมจะเอาบาบาร่าออกแล้วเบเนตเข้ามาแทนอะไรเงี้ย เวลาผมเล่นนะ แต่ไม่เป็นไร เล่นทีมนี้ไปก่อน อ่ะดูทีมนี้นะ ไรเดนใส่หอกอะไรไม่รู้เหมือนกัน artifact เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยวค่อยหา flag มาใส่ ใส่มุกมาไปก่อน ยำๆไปก่อน มีอะไรก็ใส่ใส่ไปก่อนฮะ ยำๆไปก่อน มีอะไรก็ใส่ใส่ไปก่อน ไม่ต้องเรื่องมากฮะ
ยัดเยียดตัวละครอย่าเรื่องมาก
เออ มีอะไรก็ใส่ใส่ไปก่อนฮะ ใส่เท่าที่มี มีอะไรก็ใส่ใส่ไปก่อนนะฮะ ใส่ใส่ไปก่อน ตอนแรกเรายังไม่ค่อยมีเยอะแยะอะไร ใส่ใส่ไปก่อนครับ อ่ะอ่าผมได้ละผมเริ่มได้ของละของผมเริ่มเริ่มมาละอ่ะอ่ะผมได้ไรเดนมาละอ่ะผมก็เล่น combo ไรเดนกับเคอร์ฉิง จะมีเคอ่าจะมีเคย่าคอยแก้ทางมอนนิดนึง แต่ถามว่าเวลาตีบอยฟ้าอาจจะเหนื่อยหน่อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเช่นผมจะเล่นเอาไปตีตัวอะไรดี อันนี้แล้วกันตีพวกซามูไรแล้วกัน ผม combo ให้ดู
โอ้
เป็น combo ของเคอร์ฉิงกับไรเดนนะครับ
โดน
มันจะเป็นการ ulti แบบรัวๆ
เนี่ยจุดที่เขาจะต้องมาทำ quest ไอ้รับดาบ
เนี่ยแหละครับ ผมแนะนำให้คุณไปทำดาบอเมโนมะมาใส่เคอร์ฉิงก่อน
ไอ้ quest มันอยู่บนเกาะเนี่ยครับ ต้องไปเอากุญแจบนยอดไม้
ต้องทำ quest พิธีเชมล้างด้วยนะ
เล่นควบคู่กันไปก็ได้
บาบาร่ามา
อูเบเลียน
ulti ปุ๊บโฟปุ๊บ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 ปาดฟับ
โย
ไม่ได้หวัง damage อะไรมากมาย เอามา ulti เฉยเอามาเพื่อรี ulti ulti ของปาร์ตี้มันทันเฉยให้มันทันมันทันไวๆหน่อยปึ๊บเคย่า ulti ปึ๊บบาบาร่า ulti skill ธาตุมา
ลากเป็น
ครึ่งหลอด
skill ulti ยังไม่มา ulti มา ตอนนี้ damage ยังไม่แรงมากเพราะว่าตอนนี้คือตัวแบกเรายังไม่แข็ง
อ่า
ตัว heal เบาไปหน่อย อาจจะต้องปั้นเพิ่มหน่อย
เออาร์เท่าไหร่ เออาร์เขาเท่าไหร่
เออาร์ สี่สิบ นี่ฮะ ก็จะเล่นยากๆหน่อยนิดนึง แต่ว่าก็เดี๋ยวทำของเครื่องฉิงเพิ่มขึ้นก็จะเล่นง่ายขึ้นเรื่อยๆครับ
ไม่ไหวบอกครับเข้าดิสมาบอกได้เลย
อืม ใช่ ถ้าเกิดตีมอนไม่ไหวก็เข้าดิสมาฮะ ก็จะมีคนคอยช่วยคอยแบกคอยเสริมอยู่ ปึ๊บ คือเล่นเคอร์ฉิงมันต้องไวอะครับ <laughs> มันต้องเร็วมันต้องไวอะนะ
เร็วกว่านี้
ต้องเร็วมันต้องไวฮะ เล่นกับเคอร์ฉิงอะ เห็นไหมไรเดนผมไม่ได้หวัง damage นะ ไรเดนผมหวังเอามาแค่ให้ skill ulti มันทันเฉยๆไม่มีอะไรหรอกครับ ถ้าใส่มาเมโนมานี่ทำให้ ulti อ่า smooth ขึ้นครับ เป็นไง combo ไรเดนเคอร์ฉิง
โหดมาก
<laughs> อ่า
ถ้าเกิดไดคิดะมาคือได
ไฟไฟอะปุ๊บ เคย่า
ไดคิดะไดคิดะเล่นกับไรเดนเชื่อผมครับไดคิดะ
ปุ๊บ ulti ปุ๊บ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 โป๊ะโป๊ะไฟฟ้ามา เคย่ามา skill ulti มา บาบาร่ามา
มีตกไหนเปล่า
อะไรเด่นปาดปุ๊บฟับฟันรัวฮะ แต่ว่าเวลาเล่นก็ระวังให้ดีอาจจะถึงตายได้ถ้าเกิดเราเล่นแบบ ไม่ระวังนะครับเพราะว่าตัวเราก็ยังไม่แข็งยังไม่เข้มอะไรมากนะครับ นะถ้าเกิดเล่นดีๆทำดีๆเนี่ย ulti จะวน loop มาได้ทันแทบจะตลอดเวลาเลยอ่ะก็ประมาณนี้เนาะอ่ะอย่างแรกไกด์ก่อนนะอย่างแรกเลยคือคุณต้องไปทำ quest ดาบอาเมโนมะมาใส่ถ้าคุณไม่คิดจะเติม บี พี นี่คือข้อที่หนึ่งอ่ะจดไว้การบ้านเอากลับไปทำนะครับการบ้าน การบ้านข้อที่หนึ่งครับกลับไปทำ ปั้นตัวละครเคอร์ฉิงเพิ่มขึ้นเพื่อให้มันแรงขึ้นนะฮะข้อที่หนึ่งเลย หนึ่ง ทำดาบอาเมโนมะมาใส่ถ้าไม่เอาดาบ พี พี ถ้าเอาดาบ พี พี มาก็ไม่ต้องทำอาเมโนมะ พอได้ดาบมาปุ๊บ อัพเวลดาบให้ถึงเวลแปดสิบ นะครับเอาเวลดาบถึงเวลแปดสิบเลยนะเพราะว่าดาบเนี่ยจะทำให้ damage เราแรงขึ้น สองหลังจากที่เราทำดาบเสร็จแล้วไปอัพ skill ของเคอร์ฉิงสาม skill เลยอัพให้ขึ้นประมาณสักเจ็ดเจ็ดเจ็ด แปดแปดแปดถ้าเกิดทำได้ สามไปฟาร์ม artifact พวก artifact เกลือๆตาม map ครับมันจะมีพวกอ่า artifact ที่เราสามารถกดสำรวจตรงแถวเนี้ย artifact หนึ่งดาวสองดาวสามดาวฮะเก็บได้ตาม map ครับ ไป search ในเว็บ ถ้าเกิดเล่นในมือถือมันจะมี Genshin Impact อะไรอะไอแอปแอป Genshin Impact ที่มันเป็น map อะ อ่าคุณไปโหลดแอปในมือถือแล้วก็เปิด map ดูหรือไม่ก็ถ้าเกิดคุณเล่นบนคอมคุณเปิดเว็บดูแล้วคุณก็ไปกด เก็บ artifact ตามจุดต่างๆตามที่ต่างๆนะฮะเพื่ออะไรฮะเพื่อเราเพื่อที่ว่าเราจะได้เอามาอัพ artifact ของเคอร์ฉิงผมไม่แนะนำให้คุณไปฟาร์ม artifact ตามดันมาอัพเคอร์ฉิงมาปั้นเคอร์ฉิงตอนนี้ สิ่งที่คุณคุณต้องทำตอนนี้คือการอัพเวลตัวละครเคอร์ฉิงอัพอาวุธเคอร์ฉิงอัพพรสวรรค์เคอร์ฉิงและไปฟาร์ม flag ตาม map ไปเก็บ artifact ตาม map ฮะเพื่อเอามาตีบวก artifact ของเคอร์ฉิงตัวนี้ พอคุณทำเสร็จปุ๊บอยากตัวต่อไปที่ผมอยากให้คุณปั้น ก็ถ้าเป็นผมเลยนะผมแนะนำเป็นเบนเน็ตเลยฮะไม่ต้องบาบาร่าแล้วเอาเบนเน็ตมาเลยมีเบนเน็ตเอาเบนเน็ตมาเลยฮะ ดันเบนเน็ตขึ้นมาเลยฮะอัพเวลเบนเน็ตขึ้นมาเลยฮะดันขึ้นมาเลยอัพขึ้นมาเลยดันขึ้นมาให้ถึงแปดสิบฮะ อ่าก็คือบาบาร่านี่ใช้ไปก่อนระหว่างที่เบนเน็ตยังไม่มียังไม่คล่อง ใช้บาบาร่าไปก่อน ใช้บาบาร่าไปก่อน อ่าระหว่างที่เบนเน็ตยังแบบสงอกสงแงกสงอกสงแงกอยู่นะใช้บาบาร่าไปก่อน เสร็จแล้วเราก็อัพเวลเบนเน็ต อัพเวลเบนเน็ตเนี่ยอัพให้ถึงแปดสิบเลยอัพอาวุธขึ้นแปดสิบเลยพรสวรรค์อัพ skill ที่สามเลยคือเอาแค่สองตัวก่อนเอาแค่เคอร์ฉิงกับเบนเน็ตสองตัวคือของนี่ทำไม่เยอะเลยของนี่คือถอดมาจากบาบาร่าเลยคือแบบขโมยบาบาร่ามาใส่เลย คือของบาบาร่ากับเบนเน็ตเนี่ยคือเอามาใช้แทนกันได้เลยอะ โอเคไหม เนี่ยของบาบาร่าใส่เงี้ยดึงของบาบาร่าบาบาร่าใส่เบนเน็ตเลยจบ
โอเค
แค่นั้นเองฮะ คือมันใช้ของเหมือนกันเดะ อืมพอเอาเบเน็ตมาปุ๊บข้อดีคือมัน buff ด้วย heal ด้วย buff ด้วย heal ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งมันจะดีกว่า ส่วนทีม combo ผมแนะนำเป็นเคอร์ฉิงเคย่าแล้วก็ไรเดนแล้วก็เบเน็ตอันนี้คือทีม combo ที่แนะนำ ทำไมถึงแนะนำทีมนี้เพราะว่าตอนแรกผมว่าผมจะเอาเซียงหลิงเข้ามาแต่คุณลองนึกภาพถ้าเกิดคุณไปเจอพวกสายไฟฟ้า monster สายไฟฟ้าต่างๆเคย่าจะเป็นตัวแก้ทางไฟฟ้าที่ดีที่สุด เวลา monster ไม่มีโล่ไฟฟ้าแล้ว monster มีไม่มีโล่ไฟฟ้านะ คุณจะสามารถ จัดการกับ monster ไฟฟ้าได้อย่างง่ายดายยกตัวอย่างเช่น Abyss Mage ไฟฟ้าเวลาเจอน้ำแข็งสาดแบบปืดปืดปืดเรียบร้อยโล่แตกอย่างง่ายดายนะฮะ โอเคไหมถ้าเกิดน้ำแข็งมันตีไม่ไหวใช้ไฟของเบเน็ตฟาดไปอีกทีหนึ่งวับ วับฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไปนะฮะ เพราะฉะนั้นแนะนำหลังจากที่ปั้นเคอร์ฉิงแล้วทำดาบมามิโนมะอัพพรสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะฮะไปฟาร์ม flag ตาม map นะไม่ใช่ลงดันฟาร์ม flag ตาม map นะ map หนึ่งดาวสองดาวสามดาวอะไรว่าไปเก็บเก็บเก็บมาไปล่าเก็บมาเก็บทุกวันเออไปเก็บมาทุกวันเลยเก็บทุกวันเลย เออเก็บทุกวันเลยแล้วก็มาอัพ artifact ของเคอร์ฉิงให้มันเต็มตีบวกให้เต็มทุกช่องนะ ตามด้วยเบเน็ตนะครับ ตามนั้นเลยเอาแค่เบเน็ตอะเอาแค่เบเน็ตกับเคอร์ฉิงสองตัวก่อน ถ้าปั้นเสร็จแล้วบอกเลยว่าเราจะปั้นสบายขึ้นส่วนอ่าเคย่ากับไรเดนเนี่ยอ่ะไรเดนก็ไปตกปลานะครับไปตกปลาทำหอกปลามาใส่ก่อนนะฮะเป็นหอกเดอะแคส นะฮะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเอาแค่เคอร์ฉิงกับเบเน็ตสองตัวนี้ก่อน ถ้าเกิดทำเคอร์ฉิงกับเบเน็ตเสร็จแล้ว ค่อยกลับมาหาพี่อีกทีนึงแค่สองตัวพอพี่ให้การบ้านสองข้อเคอร์ฉิงเคอร์ฉิงทำอะไรบ้างอาวุธพรสวรรค์ เบเน็ตล่ะอัพเวลอัพอาวุธอัพพรสวรรค์ artifact ดึงของบาบาร่ามาใส่จบ โอเคไหม ตามนั้นเลยนะฮะอ่ะโชคดีครับน้อง นี่คือการ